อนุโมทนาบุญกับเจ้าอาวาสและญาติโยมชาวอเมริกัน ได้มาร่วมกันปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิเจริญภาวนา และการสวดพระพุทธมนต์ด้วย ก็เป็นวันพิเศษที่ทางคณะสงฆ์วัดโปรดเกศ เปิดโอกาสให้ญาติโยมชาวอเมริกันมาปฏิบัติธรรม ซึ่งก็มีเจ้าอาวาส ดร. พระมหาปิยะ อุตตมปัญโญ ท่านเป็นวิปัสสนาจารย์นำพาญาติโยมชาวฝรั่ง ชาวอเมริกันปฏิบัติธรรม ก็อนุโมทนาสาธุนะกับท่าน และชาวอเมริกันทุกท่านด้วย ก็เป็นโอกาสดี ที่ทางวัดเปิดโอกาสให้ชาวอเมริกันและคนไทยที่สนใจปฏิบัติ มาปฏิบัติธรรมกันทุกวันพุธ วันนี้ก็เป็นอีกวันพุธหนึ่ง สำหรับวันนี้อากาศร้อนมาก เจ้าอาวาสก็เลยไม่ได้พานำไปปฏิบัติที่ลานบุญลานธรรม ก็กลับมาปรับธาตุปรับขันธ์กันในกุฏินะ ก็เลยนำบรรยากาศนี้มาอนุโมทนาสาธุด้วยเนาะ โอเคนะ ขอส่งข่าวคราวแค่นี้